ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผมบอส Realman Daisy อยู่กับเกม Granadoespada เหมือนเดิม เย้ พอดีช่วงนี้เนี่ยเห็นคลิปที่เพื่อนๆในกลุ่มลง Infinito Challenge กันเนาะ ก็เลยรู้สึกว่า ยังไม่เคยทำคลิปแนะนำระบบนี้ลงช่องเลยสักครั้งนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำระบบนี้คร่าวๆแล้วกัน Infinito Challenge เนี่ยก็เป็นระบบถ้าเรียกแบบเกมมือถือก็เป็นแบบไต่หอ100ชั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จริงๆ ตอนนี้มันมีเกิน100แล้วนะ โดยที่เมื่อเราผ่านแต่ละชั้นเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลเนาะเป็นเหรียญตรา ไม่ใช่สิเป็นเหรียญสำหรับไว้ใช้แลกของรางวัลเนอะแล้วก็ที่ชั้นที่100เนี่ยก็จะมีเหรียญตราให้นะครับ โดยที่ เหรียญตราชั้นที่100เนี่ย ถ้าจำผิดเดี๋ยวผม ให้นะ ก็จะเป็นเหรียญตราที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะ มันต้องอย่างนี้นะ อินฟิปะ เหรียญตรา Infinito มันต้องเป็นอันไหนนะ ต้อง อินอย่างนี้ปะ Infinito Master ก็คือจะเป็นการเพิ่ม พลังโจมตีทุกเผ่า 10% เนอะก็ค่อนข้างโอเคอยู่ แล้วก็ มี achievement ด้วยใช่ไหม achievement น่าจะ ภารกิจสิ ก็คือแบบ ทุกๆ10ชั้นเนี่ยก็จะให้รางวัลเป็นพวกกล่องอาวุธเนาะ โดยที่ยิ่งชั้นสูงเรื่อยๆเนี่ยก็จะได้อาวุธดีขึ้นเรื่อยๆนะ เป็นวาเลรอน เป็น 5E อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ทุกชั้นเลย ที่เราผ่านเนี่ยเราก็จะได้เหรียญ อยู่ไหนเอ่ย เหรียญ Infinito นะ ไอเทมมันเยอะเหลือเกิน อย่างเงี้ย เหรียญอันนี้ โดยเหรียญอันนี้เนี่ยก็จะ เอามาใช้แลกตรงนี้นะครับ เอามาใช้แลก หลักๆแล้วก็เป็นประดับ เราจะเรียกกันว่าประดับปาร์ตี้เนาะ โดยประดับเนี้ย เป็นประดับพื้นฐานเลย ใครมาเล่นใหม่อะไรเงี้ยนะครับ ก็แลกมาใช้ได้เนาะ ก็จะเพิ่มพลังโจมตี monster เพิ่ม Max HP เพิ่ม Penetration เพิ่ม Immunity เนาะ แล้วก็ใส่ครบ 5 ชิ้น ได้ rate ป้องกันบวก1นะครับ โดย เซตเนี้ยเอาไป option เพิ่มได้ด้วยนะ ออฟเพิ่มที่ NPC ออฟปาปกติเลยก็จะได้พวก stat อะไรเงี้ยครับ สูงสุดบวก5 บอกเลยว่า นี่เป็นเซตที่เราจะใช้กันยาวๆเลย แล้วคือไปเปลี่ยนก็ต้องเป็นเซตพวกแบบอโมเนีย บิสเทีย สตาร์ด้า วาเลรอน เดอุส อะไรเงี้ยครับ ก็คือไปเปลี่ยนเป็นประดับระดับสูงไปเลยที่ส่วนใหญ่จะใส่กันเป็นบวกattack rate เนาะ แต่ว่าประดับ bounty เนี่ยก็คือใช้ได้ยาวๆเลย โดยการลงเนี่ย เดี๋ยวเราลงให้ดูแล้วกัน มันจะเริ่มต้นที่ชั้น1เนาะ ไปเรื่อยๆ2 3 4 5อะไรอย่างเงี้ยครับโดยที่เมื่อเราผ่านแล้วเราจะมี2ตัวเลือก1ลงชั้นเดิม2ไปชั้นถัดไปหรือแล้วก็3มี3ด้วยก็คือ ลดระดับความยากลง5ระดับโดยที่จ่ายใช้ในคริสตัลเล็กน้อยเนาะเผื่อแบบ สมมติ เราไต่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับไต่ไปถึงชั้น100ใช่ปะผ่านและได้เหรียญตาและแล้วก็รู้สึกว่า ของรางวัลโอเคแล้วแต่ว่า จะลงทุกวันเนี่ยมันลงได้วันละ5รอบใช่ไหมคือถ้าลงชั้น100เนี่ยเอาจริงๆบางทีอาจจะไม่ไหวหรือแบบ อาจจะฝืนเกินไปใช้บัฟใช้ทรัพยากรเยอะอยากจะลงแค่แบบ เก็บเหรียญรายวันอะไรเงี้ยครับก็คือลดชั้นลงมาเป็นชั้นที่เรา ผ่านง่ายๆอะไรเงี้ยอันนี้เดี๋ยวผมลอง ลงให้ดูเนาะ โดยเข้ามาเนี่ยก็เราก็จะมีเวลาอยู่นะ บอสก็จะอยู่ไกลๆหน่อยแล้วก็ปรับให้เรียบร้อย ครับถูกต้อง แล้วก็ประมาณนี้ใช่ไหม ก็ ไกลไป โดยที่บอสแต่ละตัวก็จะมีธาตุมีเผ่าต่างกันเนาะ โดยเมื่อผ่านแล้วเนี่ย นี่มันก็จะได้เหรียญมาอย่างเงี้ยครับ นี่แล้วก็ได้รางวัลเนาะจะกดจ่ายเพิ่มไม่จ่ายก็ได้แล้วก็เนี่ยครับเห็นไหมเมื่อกี้46ใช่ไหมก็47อะไรเงี้ยครับ ลงไปเรื่อยๆได้ทุกวัน เนาะเดี๋ยวลองให้ดูลงให้ดูอีกชั้นหนึ่งแล้วกัน อุ้ยเสื้อชั้นนี้เกิดใกล้เลย เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ต้องเอามาตาละ ลุก ชั้นแรกๆมันค่อนข้างง่ายนะตีไปก็น่าจะไหวหมด เดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวลองไป ไปปาร์ตี้ใช่ไหม ลองแลกประดับ ลองแลกประดับให้ดูแล้วกันนะ ก็เนี่ยเลือกมาสมมติเป็นต่างหูใช่ไหม แลกมาแล้วทำไงต่อเอาไปออฟก็เอาไปตีบวก ตีบวก
저요?
เกรดใช่ไหมแล้วก็นี่ตีบวกเหมือนประดับทั่วไปเลยอย่างนี้นี่ติ๊กได้ เนี่ยบวก10เลยก็ได้ แล้วก็ เนี่ยมันก็จะ <laughs> เดี๋ยวนะ แหลกๆจ้ะ ก็จะบวกนี้ไปเรื่อยๆเนาะเนี่ยมันก็เหมือนประดับอื่นเลยนะแบบเห็นไหมไม่ได้เพนได้อะไร ก็ทำอย่างเงี้ยได้จนถึง ระดับ10ได้เลยแต่เดี๋ยวมันนานโอเคหยุดแค่นี้ก่อนก็ เราก็มาที่ option ใช่ไหมอันนี้ off ได้ มันก็เลือก option ได้ใช่ไหม แล้วก็ auto ได้นะ เนี่ยก็ให้มัน off ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ off โอ้เดนสี่อย่างเงี้ย ถ้าพอใจก็หยุดถ้าไม่พอใจก็ re-off ต่อไปเรื่อยๆก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับ ระบบ Infinito Challenge เนาะก็ถ้าใครเป็นมือใหม่ก็อย่าลืมลงกันทุกวันด้วยนะครับมันลงได้วันละ5รอบเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย